ลูกสาวสองคนทำไม่เป็นนะคะฆ่าไก่ฆ่าปลาทำไม่เป็นนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะทุกคนอายุเราไล่เลี่ยกันเนาะพอ น้องชายเริ่มโตก็คือแม่ก็จะสอนให้ฆ่าไก่ฆ่าปลาอะไรแบบนี้นะคะลูกสาวไม่เคยทำเลยค่ะ แล้ววันก็มีหน้าที่ปรุงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นให้ทำปลาเป็นตัวไก่เป็นตัววันแบบทำไม่เป็นนะทุกคนแล้ววันก็กลัวๆนิดนึงค่ะ แต่ถ้ามันเป็นชิ้นส่วนมาแบบนี้กินได้แต่ถ้าถามว่าให้วันไปช่วยพี่ต้อเลาะหมูป่าวันไม่กล้าทุกคนมันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันบ้างคะ แล้วทีนี้พี่ต้อก็เลยต้องทำมาให้วันค่ะเหมือนปลาเหมือนกันค่ะพี่ต้อก็ต้องตากมาให้กินค่ะทุกคนโอ้ยวันนี้นิสัยเป็นภาระเพื่อนนะคะ อันนี้วันเตรียมเดี๋ยววันจะใส่เครื่องเยอะๆเลยนะคะทุกคน น่าจะผัดครั้งเดียวหมูเยอะขนาดนี้วันกินเป็น10รอบแน่เลยค่ะเดี๋ยววันจะเตรียมของให้มัน พอนะคะตอนนี้กำลังเอา กระชายแห้งไปแช่แข็งค่ะ เอ้ยไม่ใช่ไปแช่แข็งสิไปแช่น้ำ รอกระชายแห้งนะคะเดี๋ยวเราเตรียมของอย่างอื่นรอ ส่วนเมนูอาหารไทยนะวันทำเป็นเกือบทุกเมนูแหละค่ะทุกคนจ๋านอกจากอาหารเหนือเหนือคักๆใต้คักๆอะแบบนั้นทำไม่เป็น แต่ถ้าเป็นแกงเหลืองแบบใต้มีพริกแกงใต้มาให้วันก็ทำเป็นนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบอะไรที่มันใต้มากๆใต้จริงๆจังๆอะทำไม่เป็นแล้วก็ เหนือจริงๆจังๆก็ทำไม่เป็นนะคะอาหารใต้ยังพอทำเป็นบ้างอาหารเหนือนี่ทำไม่เป็นเลยค่ะทุกคน นี่นะคะเครื่องผัดของเรา แล้วมีอะไรอีกคะอ๋อใบมะกรูดกับพริกสดเดี๋ยวไปเอาก่อนนะ เดี๋ยวพริกสดเนี่ยนะคะวันจะโขลกหยาบๆค่ะ ผัดเผ็ดสูตรนี้วันจะใส่พริกแกงแดงด้วยนะคะที่บดเองนะคะ มันจะได้วันไม่รู้ว่าหมูป่าสวีเดนเขามีกลิ่นไหม ก็เลยจะทำแบบใส่เครื่องแน่นๆเลยค่ะ น้องวันวันก่อนสวัสดีจ้ามาพี่กำลังทำผัดเผ็ดหมูป่า สามีไม่กินด้วยนะคะ ไม่ต้องสงสัยเลยแล้วก็ไม่ต้องอยากให้เขาชิมค่ะทุกคน เพราะว่าสามีวันเนี่ยเขา ภูมิต้านทานอาหารแปลกของเขาบกพร่องนะคะ <laughs> กินอะไรนิดนึงเขาจะท้องเสียค่ะ เพราะฉะนั้นปล่อยเขาทุกคน อะไรที่เขา คือวันรู้ วันจะไม่ชวนนะคะ วันรู้ว่าสามีเป็นคนยังไงค่ะทุกคนจ๋า เขาไม่กินอะไรแปลกๆแบบเนี้ย ถ้าขืนบอกเขาว่าเป็นหมูป่าเขาจะไม่ให้วันกินนะคะ แต่ว่าวันกินค่ะ เพราะพี่ต้อกินไปแล้ว พี่ต้อยังมีชีวิตอยู่นะคะ เมื่อเช้าเห็นลงคลิปไปทำบุญอยู่ ส่วนวันเพิ่งกินนะ พี่ต้อทำมาให้2แพ็คก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีเพื่อนดีก็แบบนี้แหละเนาะ พี่โอ พี่อ้อม <laughs> ได้กินเพราะพี่ต้ออย่างเดียวเลย อ๋อ เราขาดหอมใหญ่อีกเนาะ ขาดอะไรอีกบ้าง ผัดเผ็ดทุกคนลองพูดมาสิ ขออนุญาตใส่หอมแดงด้วยได้ไหมอ่ะ มันจะทำให้กลิ่นเพี้ยนหรือเปล่า โอ๊ย เพราะว่าเรามีหอมแดงอยู่ครึ่งหัวค่ะ เสียดาย เดี๋ยววันปรับกล้องมานะคะทุกคน ตอนนี้กล้องอยู่ที่อุปกรณ์ทำหมูป่า ผัดเผ็ดหมูป่าของเรา แป๊บหนึ่งนะคะ ดูหน้ากันบ้างนะคะ <laughs> สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะทุกคน